เมืองกาญจน์ยื่นข้อเสนอดึงชัปปุยส์พร้อมแฝดอักษรศรีจากการท่าเรือ เมืองกาญจน์ยูไนเต็ดทีมชื่อดังในศึกฟุตบอลไทยลีก 2 ที่ทุ่มดึงนักเตะชื่อดังเข้ามาร่วมทีมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเลอันโด อัสซัมเซา แฮริสัน ไคออน โจนาธาน เฮส สินทวีชัย หทัยรัตนกุล และจิตปัญญาทิสุด ล่าสุด เมืองกาญจน์ได้สร้างความฮือฮาอย่างต่อเนื่อง เมื่ออภิวัฒน์ คณากร ประธานสโมสรเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดได้ออกมายืนยันว่าตอนนี้ทีมได้ทำการยื่นข้อเสนอให้กับการท่าเรือ เอฟซี เพื่อดึงตัวชาลิว ชัปปุยส์และทิตาวี ทิตาธรอักษรศรีสองแข้งดีกรีทีมชาติไทยชุด U23 มาร่วมทีมในฤดูกาลหน้าเรียบร้อย เหลือเพียงแต่ว่าการท่าเรือจะตอบตกลงหรือไม่เท่านั้น สำหรับชาลิว ชัปปุยส์และทิตาวี ทิตาธรอักษรศรีเป็นที่ให้ความสนใจกับหลายทีมในไทยลีกหลังจากไม่สามารถเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงในทีมการท่าเรือได้ในฤดูกาลที่ผ่านมา